สวัสดีจ้าพี่น้อง เลี้ยงลูกตามเคยพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า กินแล้วก็นอน ฮากแตกว่าหั้น <laughs> กินนมหลายฮากแตกพี่น้อง กินนมหลายเพิ่นฮากแตกออกเพิ่นก็เลยเมื่อย เลี้ยงลูกก็เลี้ยงอยู่ในมุ้งพี่น้องเอ้ย ยุงหลาย ฝนกำลังสิตก ยุงก็หลาย คันฝนตกมานี่ยุงแฮ่งหลายพี่น้อง ได้กางมุ้งไว้ เบิด เบิดมื้อเบิดวัน <laughs> ยามมื้อคืนก็อยู่ในมุ้ง ยามมื้อวันก็อยู่ในมุ้งพี่น้องจ๋า โอ้ย กินนมแล้วฮากแตกแล้วเมื่อยแล้วก็นอน สองแม่ลูกอยู่แต่ในมุ้ง ยามมื้อวันบ่ร้อนร้อน เทิงร้อนเทิงยุงหลาย ก็เลยได้อยู่แต่ในมุ้งพี่น้องจ๋า ยามมื้อวันนี่แก้มเพิ่นนี่แดงฮวนฮวนว่าแม่นบักพริกป่นสุก เพิ่นร้อน แม่ก็ร้อน ลูกก็ร้อน คันบ่กางมุ้งอยู่ก็ ลูกก็มี อั่น มีมุ้งน้อยอยู่ดอก มีมุ้งครอบอยู่พี่น้อง แต่ว่า อั่น ลูกมีมุ้งครอบ แม่นอนบ่ได้เดะบัดนี้ อั่น ยามแม่เฮ็ดเวียกเสร็จ อั่น ซักผ้าซักแพรเฮ็ดเวียกเรือนเวียกชานเสร็จ อยากมาเงียบหั้นนะ เพราะว่ายามมื้อคืนเพิ่นอึดนอนนำเพิ่นนะ ยามแม่อยากมาเงียบพัดบ่ได้เงียบเดะบาดนี้ ยุงกัดแม่เดะบัดนี้ เอามุ้งน้อยครอบลูกไว้ ยุงพัดกัดแม่ คันอยู่ในมุ้งจั่งซี้นี่ เอ้อ คันอยู่ในมุ้งจั่งซี้นี่ ลูกก็ได้นอน แม่ก็ได้นอนอยู่ยามอันนั้น โอ้ย โอ้ย โอ้ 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 อือ ๆ โอ๊ย คันอยู่ในมุ้ง อั่น ยามลูกนอน แม่ก็พอได้เงียบอยู่ คัน อั่น บ่มีมุ้งนี่ มีแต่ลูกได้นอน แม่ก็บ่ได้เงียบ ยามมื้อคืนแม่พัดอึดนอนเดะบัดนี้ ลูกบ่นอน <laughs> ก็เลยได้กางมุ้งไว้พี่น้องจ๋า เป็นตาสงสาร สองแม่ลูก <laughs> ข้าวได้กินมื้อละคาบ แต่ค่า อั่น เลี้ยงลูกน้อยพี่น้องเอ้ย กินแต่มื้อเช้านี้ ตอนเที่ยงก็บ่ได้กิน มันบ่อยาก มันเมื่อย เลี้ยงลูกน้อยมันเมื่อย เมื่อยกว่าเฮ็ดงาน งานบ่แล้วเนาะ <laughs> มันเป็นงานเบิดมื้อ คันวางลงก็ตื่นเดะนี่ ก็ไห้ได้มาอุ้มเอากัน ลางเทื่อกินข้าวก็บ่แล้ว เลยบ่อยากฮอดข้าวฮอดน้ำ เป็นบ่อยากกินฮอดข้าว เป็นเบื่อ เป็น รึ อั่น เขาว่าสิเป็น อั่น โรคซึมเศร้าหลังคลอดลูกบุนี่ <laughs> เป็นบ่อยากกินข้าวกินน้ำ เป็นจั่งใดบุ เป็นเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง เป็นเครียดเครียดเนาะ อยู่แต่นำลูก บ่ได้ไปไสมาไส ย่างไปไสก็บ่ได้ เฝ้ากันอยู่เบิดมื้อ น้ำก็หาก็สิอาบหว่าง อั่น หว่างบ่ายโมงนี่ อืม จ้า ๆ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  อืม โอ้ย เพิ่นจักเพิ่นเครียดอิหยังดอก นอนหลับอยู่เพิ่นก็ไห้ เป็นตาซัง หน้าเพิ่น ยามมื้อเที่ยงเป็นตาอีโตนชาดเก่งพี่น้อง ยามมื้อเที่ยง อั่น แก้มแดงอ่องต่องอยู่ เพิ่นร้อน โทรศัพท์ก็สิร้าง กดถ่ายวิดีโอก็บ่ได้ หม้องหนึ่งมันค้าง โทรศัพท์ก็สิร้าง อิหยังก็สิร้าง ว่ามันสิถ่ายบ่ได้หว่างหนึ่ง มันค้าง <laughs> ร้างก็ อือ คือสิบ่ได้ถ่ายวิดีโอเลยล่ะบัดนี้ บ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่เลย <laughs> เครื่องหนึ่งก็บ่แม่นถูกถูกเนาะพี่น้อง ห้าพัน สี่พัน ห้าพัน หน้าตาโทรมเบิด ปานหมีแพนด้าพี่น้องเอ๊ย เลี้ยงลูกน้อย เลากินนมหลายเลาฮากว่าหั้น เลาเมื่อย สงสารเจ้าของกับลูก <laughs> เออ เอากันก็เอากันอยู่ในมุ้ง เอานอกมุ้งก็บ่ได้ยุง ยาม อั่น เวลาเรา อั่น อุ้มออกไปเล่นข้างนอกจั่งซี้พี่น้องเอ้ย ยุงบ่กัดลูกดอกกัดแม่ นำ อั่น ข้างจั่งซี้ นำขานำแข้งมุ่นเบิด ยุงอิหยังมาหลายกะด้อกะเดี้ยแท้ ตัวน้อยน้อย บินตอมซื่อซื่อก็ ก็คันแล้วเดี๋ยวนี้ ก็เลยตัดปัญหานั่งแม่นอยู่ในมุ้งนี่ล่ะ ห้องก็มืดมืดเนาะ หน้าต่างก็บ่มี ห้องก็แคบแคบ ย่อไปไสก็บ่ได้ อิโตนชาติ อั่น อีนางนี่แหล้ว ตอนเที่ยงมันร้อนเนาะ แก้มหมอแดงอ่องต่องอยู่ ปานบักพริกป่นสุกเอาโลด มันร้อนแรง โตนชาติเลา อืม เลาร้อนเลาก็เว้าบ่ได้ <laughs> อั่น ค่ำมาไคแด่ อากาศเย็น จักหน่อยนี่ฝนก็ตกนี่มืดครึ้มมาแล้วพี่น้อง ไคแด่บัดนี้มันจั่งบ่ร้อน มันบ่ร้อน คันพอ อั่น เที่ยงเที่ยงบ่ายบ่ายนี่ โอ๊ย โพดโพ อั่น เดี๋ยว อั่น คลิปหน้าสิมาเว้าเรื่องอันนั้นให้ฟังเด้อพี่น้อง สิมาเว้าเรื่อง อั่น อั่น โรงบาล มื้อสิออกจากโรงบาล อั่น พยาบาลเขา เขาย้านบ่จ่ายเงินโรงบาล เขาย้านบ่จ่ายเงินเขามื้อสิ อั่น สิออกโรงบาลนั่นนะ เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟัง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ฟัง <laughs> เขาย้านเราบ่จ่ายเงินเขา เขาย้านเราบ่มีเงินจ่าย อือ มันเป็นตาอยากหัวแท้ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟัง คลิปนี้ไร้สาระซะก่อนเนาะพี่น้อง บ่มีคลิปลง อั่น ให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยอุตส่าห์มาเฮ็ด โทรศัพท์ก็ค้างดอกหว่างหนึ่งหั้น สิกดอัดวิดีโอว่าซั้นก็ค้างโจโล่อยู่ ใกล้สิร้างแล้ว ใกล้สิไปแล้ว โทรศัพท์ก็ดาย อั่น เพิ่นย้านเราบ่มีเงินจ่ายเพิ่นมื้อสิออกโรงบาล คักหลายจั่งว่า อั่น เอาพ่อ เอาพ่อไปอุ้มลูกไว้ อั่น อยู่ในห้อง ล็อกประตูกันไว้ <laughs> ย้าน อั่น ย้านพาลูกหนีแบบบ่จ่ายเงินเขาหั้นนะพี่น้อง ค่า อั่น ค่า อั่น ค่าโรงบาลก็แพงเติบ ก็หลายพันเกือบหมื่นพู้นล่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งสิมาเว้าให้ฟัง มื้อนี้มันเว้าเกริ่นไว้ซะก่อน ค่า ค่าคลอดก็ ค่า มื้อสิออกจากโรงบาลก็จ่ายค่าโรงบาลเก้าพัน บัดนี้พยาบาลเพิ่นย้านเราบ่ บ่มีเงินจ่ายเพิ่น เพิ่นละ อั่น ขังพ่อกับลูกไว้ พ่ออุ้มลูก เขาล็อกห้องไว้ อั่น กันเพิ่นไว้ <chuckles> เขาย้านเพิ่นหนี <chuckles> เขาย้านพาลูกหนี บ่จ่ายเงินเขา โอ้ เขาว่ามันเคยมีว่าซั้นพี่น้อง มันเคยมีเคส เพราะว่า อั่น เราบ่ได้มัดจำเขาไว้หั้นนะ อั่น ก่อนเขาสิเฮ็ดคลอดให้เรานั่น เขาถามเอาเงินมัดจำเจ็ดพัน เขาไปถามเอานำพ่อหั้นนะ เพราะว่า อั่น เรากำลังสิคลอดอยู่เนาะ เราอันนี้ ไปถามเอานำพ่อ พ่อเพิ่นว่า โอ๊ย มันก็บ่มีแหล้วเงินตั้งเจ็ดพันว่าซั้น มีอยู่นี่สองร้อยกว่าบาทในกระเป๋าว่าซั้น <chuckles> ก็เลยบ่ได้มัดจำเขา บัดนี้ อั่น มื้อสิออกมา มันเป็นเงินหลายเดะบัดนี้ มันเป็นเงินเก้าพันกว่า เก้าพัน เพราะว่าเราบ่ได้มัดจำเขาไว้เจ็ดพันเดะซั้น เป็นเงินเก้าพัน เขาย้านเราบ่มีเงินจ่าย แม่ แม่ไปแล่นเรื่องอยู่ ไปแล่นเรื่อง อั่น เรื่องสิออกจากโรงบาลนี่ล่ะ บัดนี้ เขาก็เลยให้พ่อมาเป็นตัวประกันไว้ มาอุ้มลูก แล้วก็อยู่ในห้องนำเขาหั้นล่ะ <chuckles> ล็อกประตูไว้อย่างดี <chuckles> เขาย้าน อั่น แบบว่าเราไปแล้วเราบ่โงคืนมานะพี่น้อง อุ้มลูกไปหนีเลยจั่งซี้นะ บ่จ่ายเงินเขาจั่งซี้นะ โอ๊ย ซั้นดอก หั้นกว่าสิพ้อ แนวว่าเคยออก เคยคลอดลูกก็เคยคลอดตั้งแต่ อั่น บัตรสามสิบบาทเนาะ อยู่บ้านเราเนาะ ก็บ่ได้เสียเงิน มีสองคนก็ออกบัตรสามสิบบาทนะ มีผู้นี้มันบ่ได้ออกบัตรสามสิบบาทเดะบัดนี้ ก็ได้เสียค่าโรงบาลนั่นนะพี่น้อง มีประกันสังคมก็ ก็เลย มันก็เลยต้องเสียเงินก่อนจั่งซี้นะ อืม เขาย้านเราบ่มีเงินจ่ายเขา อือ แต่อยากหัวยังวะ เขาละเอา อั่น พ่อไปอุ้มลูกกะจ้อไว้อยู่ใน อั่น อยู่ในห้อง ล็อกประตูกันไว้ <chuckles> อยากหัวหลาย อืม ประสบการณ์คลอดลูกผู้นี้นี่หลายแรงพี่น้องเอ๊ย ตั้งแต่ท้อง อั่น อิหยังเกาะ เขาเอิ้น อิหยังเกาะ อั่น มีแต่แนวเป็น มีแต่แนว มีแต่แนวเป็นล่ะไปพี่น้อง ตั้งแต่ อั่น ท้องเพิ่นมานั่นน่ะ มีแต่ อั่น อิหยังเกาะ เขาเอิ้น มีตั้งแต่ อั่น อุปสรรค เออ มีแต่แต่อุปสรรคหลายอย่าง จน อั่น จนคลอดพู้นล่ะพี่น้อง จนออกแล้วพู้นล่ะ ก็สิดีติบัดนี้เพิ่นออกมาแล้ว เพิ่นก็ปลอดภัยแข็งแรง <chuckles> ตอนท้องเพิ่นแม่ก็ป่วย ป่วยดู๋ อืม ดีนะเพิ่นยังออกมาแข็งแรงสมบูรณ์อยู่ อืม ผู้น้อยบ่แพ้เดะพี่น้อง หั้นแข็งอยู่ หั้นแข็งแรง เตะตึงตังตึงตังอยู่ ยามเพิ่นอยากกินนมเพิ่นสูน นี่เพิ่นก็เหลื่อมตาเบิ่งเราอยู่เดะนี่ เราเว้าพื้นเพิ่น <chuckles> เออ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องจ๋า เป็นกำลังใจให้ อั่น น้องนาวาแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้น้องนาวากับแม่ต๋อยแหน่เด้อ แม่ต๋อย ชาแนล กับน้องนาวา อืม ก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องจ๋า อืม แม่นบ่อันนั่นก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดอิหยังมาเว้านำกันมาปรึกษามาคุยกันแหน่เด้อพี่น้องจ๋า <chuckles> พอมีหมู่เลี้ยงลูกน้อยมันเงียบมันเหงา มันบ่มีหมู่ มันบ่มีอันนั้น มันสิเป็นโรคซึมเศร้าแหล้วพี่น้อง อืม มันบ่มีเพื่อน อืม ก็อยากมีเพื่อนเว้าเพื่อนหยังก็คอมเมนต์มาเว้านำกันแหน่เด้อพี่น้องจ๋า มาเป็นกำลังใจให้นาวาแหน่เด้อ กับแม่ต๋อย ชาแนล แหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณค่ะ